เผยคำทำนาย แม่โหรฟองสนาน เมืองออกจากจันทร์ล่าราหู ราหูค้นทรัพย์สู่การโงหัวขึ้นจากทางเศรษฐกิจ ราหูจรแปดเดินอยู่ในราศีพฤษภ ระหว่างวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราหูจรแปด ย้ายจากราศีพฤษภเข้าไปเดินในราศีเมษ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนาย แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น เมืองรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในบทความแม่หมอสมัครเล่นภาคพิเศษ ดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าทั้งเกณฑ์ดี ร้าย ที่จะเกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ได้ตลอดเวลา เพราะมีอิทธิพลของดาวหลายดวง ที่จะทำมุมกับดวงเมืองนั้นๆ ครั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ถึงวาระที่พระราหูจรแปด ที่เบียนบอนด้านเศรษฐกิจ การทำมาหาได้ของเมืองอย่างสาหัสสากรรจ์ ที่เป็นมา สิบแปด เดือนจนจบลง แล้วจะเริ่มปรากฏการณ์ใหม่ คือเศรษฐกิจของประเทศจะเริ่มงูหัว ไปได้อีกยาวนาน สิบแปด เดือน มาบัดนี้ ขอลงในรายละเอียดเพื่อย้ำในสิ่งที่ได้ทำนายไปแล้ว และตัวอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตดังนี้ หนึ่ง สิบแปด เดือนมาแล้ว เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ที่เมือง คนในเมืองสาหัสสากรรจ์หนักหนา เรื่องของเศรษฐกิจ การทำมาหาได้ ด้วยการมาของโรคระบาดขนาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า เป็นระลอกระลอก ครั้นสถานการณ์โรคระบาดทำท่าจะลดลง ความรุนแรงลงบ้าง ก็เกิดปรากฏการณ์ศัตรูใหญ่รบกัน ไทยพลอยเดือดร้อนเรื่องของราคาพลังงานไปด้วย สอนเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัสเซียกรีธาทัพบุกยูเครน ผลที่เกิดถึงวันนี้คือหนี้สาธารณะของชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการดูแลช่วยเหลือประชาชนทั้งเรื่องของโรคภัยและการทำมาหากิน โดยประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ทำมาหากินไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วย มีหนี้รุงรัง วุ่นวาย จนหนี้ครัวเรือนพุ่งพรวดพราด อธิบายเกณฑ์ร้ายทางด้านโหร คือตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลา สิบแปด เดือนที่ชะตาเมืองแตก ซ้ำทุกๆยากยาก ด้วยเรื่องของเศรษฐกิจการทำมาหาได้ หรือพินทุบาท เพราะราหูจรแปดซ้อนกันถึงสองเกณฑ์ ทำให้ความเดือดร้อนเพิ่มจากปกติสองเท่า คือเกณฑ์แรกจากราหูค้นทรัพย์ เมืองกระเป๋าปลิ้น พระราหูจรเดินอยู่ในราศีพฤษภ ภพที่สอง กระดุมพระดินแดนเศรษฐกิจการทำมาหาได้ของเมือง ทำให้ดวงเมืองแตกชั้นที่หนึ่ง และซ้อนเข้ามาในช่วงเดียวกัน เกิดปรากฏการณ์จันทร์สอง คือประชาชนล่าราหู เป็นคู่หนี้ พระจันทร์ดวงเดิมที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎ โยกหน้าพระราหูจรแปด ที่เข้าไปเดือนในราศีพฤษภ เป็นดวงแตกชั้นที่สองซ้อนเข้ามา นี่คือคำตอบของคุณผู้เขียน ในรายการหนึ่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะไม่ดีขึ้นอยู่กับการจะหยุดปรากฏการณ์นี้ เพียงแต่ผู้เขียนเองก็คาดไม่ถึงว่า ฤทธิ์ราหูค้นทรัพย์และจันทราราหูรอบนี้ จะหนักหนาสาหัสสากัน เรียกได้ว่าประเมินสถานการณ์ต่ำไป และแล้ววันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองเกณฑ์รายที่จะจบลง เริ่ม ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เศรษฐกิจจะเริ่มงูหัวไปอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า จนไปถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กล่าวคือ ไม่ว่าเรื่องดีร้าย โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเมืองจะเป็นอย่างไร พระราหูจรทับพระดวงอาทิตย์ดวงเดิม ดวงเมือง ทางเศรษฐกิจจะเกิดโชคลาภและความสำเร็จในเมือง จากรายได้เริ่มเติบโตเข้ามา พระราหูจรที่ทับลัคนาดวงเมือง โดยพื้นฐานมาจากภพลาภะ คือโชคลาภและความสำเร็จของเมือง หรือเพื่อนฝูง เช่นนักท่องเที่ยวกลับมา ตลาดหุ้นก็มีโอกาสทำสถิติใหม่ ด้านใดด้านหนึ่ง หรือนวัตกรรมใหม่ๆ ทางด้านเศรษฐกิจจะโผล่ เช่นกัญชาพืชกระท่อม หรือค่าเงิน ค่าเงินดิจิทัล หรือทองคำ สลากแนวใหม่ที่เริ่มขายกันแล้ว ของปลอมหรือธุรกิจบันเทิงมอมเมา เช่นดาราหรือทีมถ่ายหนัง จากต่างประเทศมาเยือนอีกครั้ง หรือธุรกิจยาและเวชภัณฑ์ การบินและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า เช่นโซลาร์เซลล์ หรือพวกรถไฟฟ้าสถานีชาร์จไฟฟ้า สิ่งที่ต้องพึงระวังคือจิตใจคนในเมือง จะกล้ากับการเก็งกำไรโดยขาดเหตุผลสนับสนุน เสี่ยงจะเกิดความเสียหาย อาทิ หลงมัวเมาอวิชชา เสี่ยงทับพระอาทิตย์ดวงเดิม ตัวแทนจิตใจของคนในเมือง เพราะในเมืองคงจะมีการเก็งกำไรหรือเสี่ยงกันสนั่นหวั่นไหว หรือหวือหวาหากไม่ควบคุมความอยากได้ ก็จะกลายเป็นความโลภ ความเสี่ยงกลับกลายเป็นลาภหาย หรือหดหู่ได้มากมาย ได้อย่างง่ายๆ การหลอกลวงในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางออนไลน์ ล้ำสมัย หรือระเบิดอารมณ์แบบนักเลงโตกันสนั่นหวั่นไหว แบบลุ่มหลงมัวเมา หรืออวิชชาทำให้เดือดร้อนกันได้ ปรากฏการณ์นี้หากเปรียบเทียบในอดีต ที่พบช่วงหนักหนาหนักหน่วงที่สุดมา เหมือนคราวรัฐบาลพลเอกเปรมติลสุลานนท์ โดยคุณสมหมายหุ่นตระกูล อดีตนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ลดค่าเงินบาทเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คราวนั้นเมืองก็ถูกราหูค้นทรัพย์และจันทราราหู จนเกิดเหตุการณ์คืนวันลอยกระทง ครั้นพอพระราหูจร ย้ายจากราศีพฤษภเข้าราศีเมษ สัญญาณบวกทางเศรษฐกิจที่พลเอกเปรม ปู่สมหมาย พยายามในสิ่งที่ต้องทำคือค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นำไปสู่ยุคโชติช่วงชัชวาล จนไทยหวังจะได้เป็นเสือตัวใหม่ หรือตัวที่ห้าแห่งเอเชีย เพราะอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงติดต่อกันหลายปี แต่ในที่สุดก็สะดุดขาตัวเอง โดยปรากฏการณ์ต้มยำกุ้งกลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คราวนี้ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ก็เหมือนมีแนวโน้มที่จะได้เห็นสัญญาณที่ดีทางเศรษฐกิจ โดยเกณฑ์นี้ยาวนาน สิบแปด เดือน อย่างน้อยก็ยังเริ่มต้นปรากฏการณ์สัญญาณที่ดี เพื่อเมืองจะได้ตีฝ่า เจ็ด ปีสงครามเศรษฐกิจโลก การปฏิวัติใหญ่เศรษฐกิจของชาติต่อไป